สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มารู้จักกับตลาดหาดวอนนั่นเองนะครับ ตลาดหาดวอนนะครับจะเป็นตลาดยามเช้านะครับ ตั้ง พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะมากันตั้งแต่ประมาณสักตี 5นะครับ6 โมงอะไรประมาณนี้นะครับ ของทะเลก็โอ้สดๆกันเลยนะครับ ของทะเล นะ ก็จะมีพวกกุ้งหอยปูปลานะครับ มีทั้งนึ่งแล้วแล้วก็แบบสดๆเลยก็มีนะครับโอ้นี่เห็นไหมครับ น่าทานมากๆเลยนะครับ ราคานะครับก็ไม่แพงด้วยนะครับ ก็ใครที่มา หาดวอนนภานะครับ ก็สามารถที่จะมาแวะซื้อกันได้นะครับ เห็นไหมครับ ราคาบ้านๆเลยนะครับ พ่อค้าแม่ค้านะครับ ก็ใจดีมากๆเลยนะครับเนี่ยมีการให้ผมมาเทส กินขาปูด้วยนะ กินก้ามปูด้วยนะอุ้ยอร่อยมากเลยนะครับ <laughs> ก็พาเพื่อนๆนะครับมาดูกันนะครับเนี่ยร้านเนี้ยเขาให้ชิมฟรีได้นะครับ เนาะก็ขอขอบคุณนะครับพ่อค้าด้วยแล้วกันเนาะ แล้วก็นี่พามาดูเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ นี่เห็นไหมครับ ราคาไม่แพงราคาไม่แพงนะครับ มีทั้งนึ่งแล้วแล้วก็ไม่นึ่ง นะครับ นี่ แล้วก็ ผมจะพาไปเดินนะครับ ด้านหลังตลาดเนี้ยนะครับ มันจะเป็นวิวทิวทัศน์ของ หาดทรายของหาดวอนนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนี้นะครับต้องบอกว่า มันค่อนข้างที่จะมีขยะเยอะนะครับ แต่หลังจากที่เขาปรับปรุงแล้วเนี่ยต้องชื่นชมเลยนะครับทั้งหน่วยงานด้วยเนาะ คือหาดเนี่ยสะอาดมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับนะแป๊บหนึ่ง นี่เรามาดูของกันก่อนเนาะของกินเต็มเลยนะครับ นี่ครับนี่ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ประมาณสัก9 โมงเช้านะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะมาเที่ยวหาดวอนหรือว่าหาดบางแสนเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามาเช้าๆดีครับแล้วก็มาเย็นๆดีครับ เพราะว่า แดดจะไม่แรงนะครับ แดดจะไม่แรงเนาะเราจะไม่เพลียกับการมาเที่ยวนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ใครที่มาเที่ยวแล้วยังไงก็ฝากแชร์ด้วยเลยกันนะครับ ว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบเที่ยวเวลาไหนนะครับ จะมาตอนเช้าหรือว่าจะมาตอนเย็น หรือว่าจะมาตอนเที่ยง นะครับ ก็แชร์ลงมาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ